สดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ระหว่างวันที่ 17-30 พฤศจิกายนนะครับ ของชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ดูได้ทั้งแบบวันที่คือราศีและลัคนาคือเวลาเกิดแต่ขออ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีกันย์ทั้งหมด ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อนหรือในบางท่านบางกรณีเนี่ยดวงคุณกับคนรักจะมีการสลับการกระทำกันหรือเรียกว่าตรงกันข้ามกันนะครับ ก็ดูเอานะว่าคุณอยู่ในประเภทไหน แล้วก็ชาวราศีกันย์ท่านใดที่มีการเลิกลากับคนรักไป ไม่ว่าจะเพิ่งเลิกหรือเลิกกันไปนานแล้ว ถ้าคุณมาดูดวงในคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ตรง มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่าเนี่ย หลุดออกจากกันแล้วเนาะคุณกลายเป็นคนโสดไปแล้ว ฉะนั้นรบกวนให้ไปดูดวงความรักคนโสดที่ผมลงไว้ก่อนหน้านี้ แต่ถ้าเกิดชาวราศีกันย์ท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักไปอ่ะ แต่พอมาดูดวงในคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันยังตรงอยู่ มันแปลได้ว่าดวงคุณกับคนรักเก่ายังไม่ได้หลุดนะครับ ก็ให้ยึดถือคำทำนายคลิปนี้ต่อไปได้เลยเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชาวราศีกันย์ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเนาะ ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนว่า คุณก็เหนื่อยเหนื่อยในความสัมพันธ์เนาะ รู้แหละว่าเขาทำอะไรที่ไม่ค่อยดีลับหลังคุณรู้หมดนะเป็นยังไงแต่เพียงแต่ว่าคุณก็พยายามทำให้มันจะดีขึ้นแต่เขาเองก็ไม่ยอมปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลยนะไม่ว่าจะทำ พูดยังไงอะไรยังไง คุณก็รู้สึกปลงแล้วอะไรจะเกิดก็เกิดช่างแม่งแล้วปล่อยวางแล้วเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาแล้วกันฉันก็เกียจ จะพูดจะจาจะทำอะไรแล้วเหมือนกัน แต่ว่าด้วยตัวเขาเองอ่ะก็ยัง เขาเรียกอะไรล่ะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์ของคุณอยู่ก็พยายามมาง้อมางอนมาทำดีๆกับคุณอยู่ในอดีตที่ผ่านมา และปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเนาะ ปัจจุบันนับตั้งแต่วันที่ลงคลิปถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ปัจจุบันความสัมพันธ์ก็ยังเขาก็ยัง เสนอหน้าเที่ยวมาเที่ยวไปกับคุณอยู่นะครับ ความสัมพันธ์ก็ยังดำเนินต่อไปแต่เพียงแต่ว่ามันก็ ยังมีปัญหาอยู่บ้างในเรื่องพฤติกรรมเก่าๆของเขานะ แต่ว่า คุณเองก็มองข้ามไปไม่อยากพูดถึงแล้วมันเหนื่อยอ่ะเนาะ ไอความผิดของเขาอะที่เขาหมกไว้อยู่เนี่ย คุณก็ไม่อยากพูดถึงแล้วช่างแม่ง ฉันเหนื่อยขี้เกียจพูดขี้เกียจอะไรแล้ว แต่ทำไมก็เรื่องของคุณละกัน ซึ่ง เพราะว่าเหมือนคุณพูดอะไรไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะฉะนั้นคุณก็ค่อนข้างเหนื่อยเพราะเขาไม่ยอมปรับเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นเลย คุณก็นั่งปล่อยวางอ่ะมีความปล่อยวางขึ้นเยอะมากๆในช่วงนี้นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันนะจ๊ะ มาดูกันเนาะว่าในใจลึกๆระหว่างคุณกับเขาเนี่ยคิดยังไงต่อกันเนาะ คุณเองก็ เหมือนโปร่ง <laughs> มันมีความโปร่งเกิดขึ้นเขาจะทำมันก็เรื่องของเขาฉันก็ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะอะไรแล้วฉันก็ปล่อยวางไปแล้วกันเนาะแล้วคุณก็ ไม่ค่อยแน่ใจด้วยว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ยาวได้ขนาดไหนนะครับแต่คุณก็รู้ดีแหละว่าเขาเองก็ยังค่อนข้างรักแล้วก็ไม่พร้อมปล่อยไม่พร้อมที่จะปล่อยคุณไปเหมือนกันฉะนั้นคุณก็เลยรู้สึกว่าเขาจะทำมันก็เรื่องของเขาแล้วกัน จะหมกความผิดเอาไว้จะทำอะไรลับหลังก็เรื่องของเขาแล้วกันฉันก็ไม่เกียจพูดแล้วละก็ความสัมพันธ์ก็ปล่อยเหมือนคุณปล่อยอ่ะให้ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงปล่อยไปแล้วกัน ให้มันไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วเขาล่ะคิดยังไงต่อตัวคุณเนาะ เขาเองก็รู้สึกว่ามีความกลัวเหมือนกันเพราะว่าพฤติกรรมที่คุณดูนิ่งๆดูเฉยเมยไปเนี่ยเขากลัวเหมือนกันว่าคุณอ่ะจะหมดรักเขาหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า คือเขาพยายามทำตัวดีกับคุณอยู่ในช่วงนี้นะครับพยายามทำให้คุณอ่ะกลับมาร่าเริงเหมือนเดิมหรือกลับมาให้ดูกระปี้กระเป๋ายิ้มแย้มเหมือนเดิมประมาณนี้เกิดขึ้นว่าเขาเองไม่อยากสูญเสียคุณไปเหมือนกันเพราะเขารู้สึกว่าถ้าเกิดใช่เขาเลือกไปอยู่ ไม่มีคุณเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันฉะนั้นช่วงนี้เขาก็พยายามคิดแผนทำให้ ความสัมพันธ์มันดีขึ้นและช่วงนี้เขาพยายามมองเหมือนกันว่าใครมาชอบคุณหรือเปล่านะ มีใครมาแอบทำให้คุณเปลี่ยนไปหรือเปล่าเขาก็มีคิดในแง่นี้เหมือนกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าในอนาคตเนี่ย จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ มาดูกันเนาะไพ่แบ่งเป็น2ชุดนะจ๊ะชุดด้านบนเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่17ถึง23พฤศจิกายนส่วนไพ่ชุดด้านล่างเนี่ยคำทำนายระหว่างวันที่24ถึง30พฤศจิกายนนะจ๊ะ โดยปกติเหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามช่วงเวลาที่แบ่งไว้ให้เนาะแต่จะมีชาวราศีกันบางท่านส่วนน้อยเนี่ยที่มีการคลาดเคลื่อนของช่วงเวลาบ้างนะจ๊ะ มาดู17ถึง 23ก่อนละกันเป็นยังไงบ้างจ้าชาวกันช่วงนี้คุณก็ปล่อยวางเหมือนเดิมเนาะอะไรจะเกิดช่างแม่ง <laughs> ปล่อยไปเรื่อยๆก่อนละกันแล้วก็ช่วงนี้เขาเองจะพยายามมานู่นนี่นั่นคุณเยอะมากเลยพยายามมาถามนู่นถามนี่พูดนู่นพูดนี่ บางทีก็มีความหึงหวงเกิดขึ้นคุณเองก็เลย ทำอะไรก็ทำจะพูดอะไรก็พูดฉันไม่มีแรงจะไปโต้เถียงอะไรแล้วนะครับซึ่งคุณก็ปล่อยวางเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาแล้วกันฉันนี้เกลียดไปยุ่งวุ่นวายแล้วฉันเหนื่อยช่วงนี้ฉันเหนื่อยฉันเอื่อยๆไม่ค่อยมีแรงไปโต้เถียงกับใครทั้งสิ้นแล้วช่วงนี้เขาเองจะค่อนข้าง เขาเรียกอะไรล่ะพยายามมา เหมือนคุณอ่ะค่อนข้างนิ่งเฉยไปอ่ะมันทำให้เขาคุณค่อนข้างมีความหงุดหงิดมีความโมโหเกิดขึ้นเขาต้องการให้คุณแบบว่ากลับมา เหมือนเดิมยิ้มแย้มเหมือนเดิมมีความสุขเหมือนเดิมประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ระหว่างวันที่24-30 พฤศจิกายนลาเป็นยังไงบ้างเนาะ24-30 พฤศจิกายนเนี่ยช่วงนี้เขาจะหาไอ้นู่นไอ้นี่ไหมคุณทำชวนไปนู่นไปนี่ชวนทำนู่นทำนี่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันซึ่งคุณก็รู้สึกว่า โอ้ย ทำไม <laughs> คนคนนี้ ไม่เครียดอะไรเลยหรอไม่ทุกข์ร้อนเลยหรอฉันเองก็มีความเครียดเรื่องอื่นเหมือนกันนะเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้ <laughs> พูดไปก็ไม่ฟังพูดไปก็ไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจอีกพยายามอธิบายอะไรไปก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยคนเรามันไม่ได้มี เรื่องแต่เรื่องความรักเรื่องความรักอย่างเดียวมันมีเรื่องอื่นเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาไม่เครียดเลยหรออะไรเงี้ยแต่ว่าคุณก็ทำอะไรไม่ได้เนาะไม่อยากว่าเขาเยอะไม่กล้าว่าเขาเยอะบางท่านไม่กล้าว่าด้วยซ้ำก็เขาทำอะไรก็ทำฉันก็ทำตามเขาอยากให้ทำอะไรก็ทำตามนั้นไปเนาะซึ่งเขา happy ดีนะพอคุณทำตามที่เขาบอกทำตามที่เขารู้สึกมีความสุขดีนะครับก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ไว้แค่นี้เนาะชาวราศีกันย์ท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวเพิ่มเติมมีคำถามเพิ่มเติมก็ add ไลน์มาได้นะจ๊ะจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เนาะคลิปนี้ลาไปก่อนนะ